สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนคือเก่าครับผมมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน
ปังปอน Channel
Channel พี่น้องครับมื้อนี้ปอนได้เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้นเนื้อนะครับผมคิดอยากกิน ปรุงเรียบร้อยเผ็ดแน่นอนครับผมที่สำคัญครับ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเนาะนี่
ที่สำคัญครับพริกจีครับผม มีจีกับบ่จีนะครับเอาบ่จีมาเพื่อมันกรอบปอนมัก แน่นอนครับ
ขาดบ่ได้
ก๋วยเตี๋ยวอีสานเฮาขาดกะปิบ่ได้ หิวหรือยังจ๊ะ
มาเลยจ้าหิวแห้งจ้ามื้อนี้
เอามาก่อนจะไปแซ่บๆกับปอนแล้วก็น้องไอปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel นำเด้อครับพี่น้องทุกคนครับผม มากินนำกันเลยครับผม
มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า
โอ้ยไปนำถั่วป่น กระเทียมเจียว
มาเด้อจ้าช่องใหญ่
ช่องใหญ่ของเราเนาะ
แม่นจ้ะ
ครอบครัว
ชิมหน่อย
ช่องตั้มมีกับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ มานะครับผมแซ่บๆเลย
อืม อาจจะดูขวางกันนิดนึงเนาะเพราะว่าถนัดขวาทั้งสองคนเลย
บ่เป็นหยัง ด้วยกับปี เนาะ เอาบ่พี่จี
วางไว้เลยค่ะ
มักบ่
ฮ้อนๆเลยจ้ะ
เส้นบะหมี่เหลือง
อืม บรรยากาศ ฝนริน
แม่นโอ้อากาศดีมากหลาย ตกแต่เช้าเนาะหรือตกแต่มื้อคืนบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะน่าสิตกตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ
ยังลิ่นๆอยู่ แซ่บเหมือนกันครับพี่ๆน้องๆทุกคน มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวแก่ซวง
อืม มีแห้งจะซดก๋วยเตี๋ยวน้ำมันร้อน
อืม
อืม
ข้าวเช้าจะกินตอนเที่ยง
จนตอนบ่ายจ้ะ
อืม ยังบ่าย
ขาดบ่ได้เลยจ้ะกะปิ อืม อืม
อืม
อืม
อร่อย
มันเจ้มจนมาก
เอาน้ำกินเลยค่ะ มันเจ้มจ้นบ่
ค่ะ <laughs> อืม
ตอนแรกว่าสิกินผู้เดียวเพิ่นอยากกินนำ
ก็ต้องแซ่บนำกันนะจ๊ะเนาะ
อืม
อืม อืม
แซ่บมหาศาล <laughs> คือเก่า มันนัวเข้ากันนะครับพี่น้อง พริกจิ้มกับกะปิ
อืม นี่ล่ะจ้าแนวมันสุดยอดกินกับบรรยากาศ ลมเย็นๆ
อืม แม่นอยู่
อืม
อื้อหือ อู้แซ่บ หลายอยู่เด้อนี่แต่ว่าบ่หลายเด้ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ใช่บะหมี่สามก้อนเหรอ
อืม หลายอยู่เด้อครับ
อืม ขออภัยนำเสียงรบกวนนำเด้อจ้ะ ไมค์มันดีแรงจ้ะ มันดูดเสียงออกมาเบิดเลย <laughs> เสียงรอบข้าง
โอ้ยลูกชิ้นพี่น้องครับนะ อร่อยมาก
อร่อยมากเลย แล้วก็เยอะมากด้วย <laughs>
กินหลายเติบด้วยนี่ต่อ หิวคือกันเด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> กรอบ
แต่ถ้ากินคนเดียวไอซ์จะชอบเอากะปิ
ใส่น้ำบ่
ละลายใช่ไม่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม
ละลายนิดนึง แล้วแต่คนมักนะจ๊ะลางเทื่อก็
อืม
จิ้ม กับบักถั่วฝักยาว
ลองมึงเด้อผู้เบิ่น บ่กินจิ้มกับกะปิลองไปกินคือพวกผมเบิ่ง
ต้องลองดูจ้ะ
มันเข้ากันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ น้ำตกนี่
อืม กินจนสิเบิดลืมอัน แคบหมูจ้ะ
อืม
พี่ตำมี่เพิ่นเอาให้ลืมเอามากินนำตั่วล่ะ <laughs> นั่น
เออแม่นๆๆโอ้ยลืมแคบหมูเพิ่นอีหลี
ใครสนใจนี่สั่งเพิ่นได้เด้อจ้ะในเพจตำมี่
เออ แม่นครับ
ข้อยก็ว่าอยู่กินก๋วยเตี๋ยวลืมอิหยัง
อืม
แคบหมูนี่เอง
ก๋วยเตี๋ยวบ้านผมอยู่อุบลนะจังหวัดอุบลนะ คันผู้ใดเข้าสิเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวต้องแนมเบิ่งโต๊ะก่อน ต้องแนมเบิ่งโต๊ะคน โต๊ะที่เราสิไปนั่ง ว่าในโต๊ะเนี่ยมีกะปิบ่ คันร้านใดมีกะปิน่ะคนสิเข้านะครับ ร้านใดมีกะปิตั้งอยู่โต๊ะน่ะคือ ลูกค้าสิเข้าหลาย
แม่นจ้ะ Number one ค่ะ
อืม
<laughs>
เฉพาะจังหวัดปอนนะอุบล
จนใหญ่อ้ายก็กินแนวนี้มาแต่โดนแล้วจ้ะ แต่ว่าที่อื่นก็ไม่รู้เนาะ
กินแต่น้อย มัก จน30กว่าปีแล้ว อืม
เริ่มแน่นแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ ไว้
อืมถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
ทิชชู่ค่ะ
อืม แซ่บอีหลี <laughs>
น้ำซุปนี่เข้มข้นแรงจ้ะ
ปรุงเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวคันมาปรุงอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องสิว่าโอ๊ย มันเป็นตาเป็นเบาหวานแท้บ่สิว่า มันเป็นตาเป็นไตแท้บ่สิว่า <laughs> การปรุงของคนบ่คือกันเนาะ ปรุงในหม้อดีที่สุดเอามาราดเทื่อเดียว อืม ลูกหนึ่ง อืม
อืม
อืม เน้นลูกชิ้น คืออยากกินลูกชิ้นเนาะ
จ้ะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบเกาเหลาลูกชิ้น เลยจัดเอาแบบเนี้ยเลย ขอน้ำหน่อยครับ โอ้ โอ้แซ่บๆ พอดีอิ่ม <laughs> คุณยายก็เบิ่งน้องอันดาให้ ผมสองคนก็ลงฝ่าลงมาถ่ายคลิป ถ่ายแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกกันต่อ <laughs> ครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ปอนก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม แซ่บบ่ พี่น้อง
จ้ำลูกชิ้นอยู่จ้ะ <laughs> โทษเด้อจ้ะ
พี่น้องก็สิแซ่บไปนำกันเนาะครับผม ให้พี่น้องมักคลิปนี้ปอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอน Channel นำเด้อครับพี่น้องทุกคนเลยครับมื้อนี้ปอนกับน้องไอขอตัวลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ